สวัสดีค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์หมู่เจ้า ข้อยก็หามุมหาหม่องอัด นะ เข้าเรื่องเลยเด้อจ้า ข้อยเกริ่นบ่ค่อยเป็นคือหมู่ กะ เรื่องนี้เพิ่นเป็นป้าแหม เพิ่นมาเว้าเรื่องหลานเพิ่น ว่าวาสนายายแอเอ้ย ว่าซั่น ก็ผ่านมา มันก็ผ่านมาประมาณ 2 ปีแล้วล่ะ ดวงมันสิบ่ได้ผัวฝรั่งว่าซั่น เอาเด้อ หลานเพิ่นนี่ก็อายุบ่ได้น้อยเด้ อายุ 27 ปี แต่ว่าเพิ่นน่ะว่าอายุบ่น้อยเด้ <laughs> สำหรับข้อยก็น้อยเนาะ ข้อยกายเคิ่งเข้ามาแล้วแหม อันนั้นก็เลยว่า แต่ว่าคนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า มักเล่นมักเที่ยวแหม เฮ็ดงานอิหยังก็คือบ่เป็นชิ้นเป็นอัน เที่ยวออกเที่ยวนี่ แต่ว่าด้วยว่าอยู่บ้านเพิ่นน่ะ มีกิจการของเจ้าของ นางก็เลยแบบว่าบ่ค่อยเดือดร้อนเรื่องเงิน ก็เลยเฮ็ดงานอิหยังก็คือบ่เป็นโรคเป็นภัย แล้วทีนี้ เดี๋ยวข้อยหามุม การ บัดนี้ ทุกคนก็ว่า มึงอั่น แล้วก็เรื่องผู้ชายคือกันเด้ เดี๋ยว เรื่องผู้ชายนี่ก็หลาย อันความป้าลาวเว้าว่า โอ้ย ผัวมันนี่นับบ่ถ้วนว่าซั่น เนี่ย หลายคนก็ว่าคันมึงมักจั่งซี้ มักแบบนี้มึงไปหาเอาผัวฝรั่งไป อันนั้นหนีแบบ ก็หนีไปจากเมืองไทยจั่งซี้นะ บ่ต้องมาอยู่แถวนี้ บ่ต้องมาใกล้มาเห็น บ่ให้หมู่กูเห็นจั่งซี้นะ ซุมพี่น้อง เพราะว่าที่ป้าลาวกล้าว่าให้ตลอดก็เพราะว่า ป้าเป็นคนเลี้ยงนางมาแต่น้อยๆ เป็นคนที่แบบ คือสมัยแต่กี้ว่าพ่อแม่เขาน่ะไปเฮ็ดงานอยู่หม่องอื่น ลาวก็เลยได้เป็นคนเลี้ยง เพิ่นไปนอกแหม บัดนี้ลาวก็เลยเป็นคนเลี้ยงหลานมา หลานนี่ ที่จริงอะหลานก็เอิ้นลาวว่าแม่เด้ บ่ได้เอิ้นว่าป้า ว่าลุง บัดนี้เขาไปเฮ็ดงานเมืองนอกต่างประเทศมาน่ะ จนว่าเขามีเงินไปทั้งผัวทั้งเมียเด้ เขาก็เลยมาเฮ็ดกิจการอยู่บ้านล่ะ อันเนี้ย ลูกที่เลี้ยงเนี่ย เป็นลูกสาวเดี่ยวนี่ล่ะ ก็เลยแบบว่าบอกยากจักหน่อยแต่กี้ เพราะว่าลาวบอกว่าผัวลาวก็ฮักแม่ ลุงนี่ก็ฮักหลานหลายก็เอาใจ ลาวนี่ก็เอาใจคือกัน ลาวว่า เพราะว่าก็เลยโตนหลานว่าพ่อแม่เขาบ่ได้อยู่นำ พ่อแม่เขาไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการลำบาก ก็เลยแบบเอาใจหลาย มันก็เลยดื้อว่าซั่น ทีนี้ก็ ตัดมาเลยเอามาพ้อฝรั่งผู้นี้ มันก็พ้อจากอันทางอินเทอร์เน็ตว่าซั่น ลาวว่า ความลาวเว้าเด้ว่า บัดนี้ก็ฝรั่งผู้นี้ ตอนนั้นน้องมัน 27 ปีเนาะ ฝรั่งเป็นประมาณ 40 ปี หลังจากที่ว่าคุยมาหลายคนเด้ ก็คือบ่เข้าท่า เขามาแล้วก็ไปๆ แต่ว่าคนเนี่ย 40 ปีนี่เป็นคนที่แบบว่าทรงจริงจังกว่าหมู่ว่าซั่น เขามาหาเป็นคนอังกฤษเด้ ก็คือมาหาน้องมาเนี่ย ก็บินมา มาหา ตอนมานี่ก็อยากให้ดูดีแหม ก็คือเอาป้าเอาหยังนี่ล่ะไปนำ เพราะว่าน้องคนนี้มันจะสนิทป้าหลายกว่าแม่เด้ ก็ไปฝรั่งก็บ่ว่าเด้ ก็ไปออกเดท ก็ไปกินหั้นกินนี่ เพิ่นก็บ่ได้ว่า แล้วก็บอกมันว่า มึงอย่าเพิ่งไปนอนนำเขา จัก 4-5 มื้อมึงจั่งนอนนำเขา ก็เฮ็ดตาม ก็เอามา บัดนี้เขาก็ ฝรั่งก็โอเค ก็มัก ก่อนฝรั่งจะกลับไปเนี่ย ฝรั่งก็ให้เงินไว้ว่าซั่น ก็ให้ไว้หลายเติบอยู่ยายว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นบ่บอกข้อยว่าเป็นจักบาทจั่งซี้นะ เนี่ย พอจากนั้นน่ะ ฝรั่งก็ส่งเงินให้เด้ ฝรั่งก็เที่ยวไปเที่ยวมาหา อยู่จั่งซั้นแบบ อยู่ 3 ปี 4 ปีพู้นเด้ จนว่าน้องมัน 30 กว่าแหม จนน้อง 31 จะ 32 บัดเนี่ย พอมีฝรั่งให้เงินใช้แล้วบัดนี้ มันก็แฮ่งเหลิงแบบว่าบ่อยากเฮ็ดงานเฮ็ดการอิหยังอิหยังก็บ่ซ่อย เพราะว่าถือว่าสิ้นเดือน แม่นว่าพ่อแม่บ่ให้ใช้ บ่เบิ่งกิจการซ่อยพ่อแม่ ฝรั่งก็ให้จั่งซี้นะ เนี่ย มันก็เลยมี บัดนี้ น้องจะเป็นคนที่ว่า มากินเหล้าในเมืองน้องก็มา หรือว่าถ้ามีหมอลงหมอลำ มีงานอยู่ไสนี่ มันไปเบิดว่าซั่น แล้วก็รถนี่ก็ฝรั่งก็ซื้อรถให้ขับพู้นเด้ ซื้อรถป้ายแดงให้ก็คือผ่อนอยู่ตอนก็แบบก็ส่งนั่น แต่กี้มันก็มีรถขี่ เพราะมันขี่รถพ่อแม่ บัดนี้ก็ไปติดผู้บ่าว ผู้บ่าวบักหนึ่งก็บ่เป็นโรคเป็นภัยดอกว่าซั่น ดีแต่มันหม่องดีหม่องเดียวว่าซั่น หม่องมันหล่อว่าซั่น ก็ไปติดเขาติดคัก จนแบบว่า พอหลังๆ นี่เอาเขามานอนเฮือนนำ แบบมีมื้อหนึ่งล่ะ แบบว่าแม่น่ะมาบอก แม่ของน้องคนนี้มาบอกป้า เพราะว่าแม่น่ะบ่มีปัญญาบอกลูก ป้าก็ไป ป้าก็สูนว่านะ โอ๊ย ข้อยก็แส้ฟาดเอาเลยว่าซั่นว่า มันก็แตกหนีกันไป ก็บัดนี้ข้อยก็ด่ามันล่ะว่า ถ้าฝรั่งฮู้แล้วมึงสิเป็นจั่งใด แต่ว่าบักอันนี้ก็มากินเหล้าเฮือนดู ก็คือบอกบ่ได้แหมว่าซั่น ก็เที่ยวมากิน บัดนี้ยามฝรั่งมาตอนนั้นที่เขานั่น ฝรั่งมาจั่งซี้ ซุมนี้ก็บ่มาเด้ ก็หายต่อมไป แต่ว่าบักอันนี้นี่ หมู่ข้อยก็รู้ว่ามันต้องไปนอนนำกันดุ มันนอนนำกัน มันบ่นอนเฮือนข้อย มันก็พากันไปนอนรีสอร์ท แล้วไปนอนเฮือนบักผู้ชายจั่งซี้แหมว่าซั่น บักผู้ชายนี่ก็เป็นลูก บ่เอาการเอางานหยัง แม่เป็นครู พ่อเป็นตำรวจว่าซั่น เป็นลูกชายเดียวคือกัน โอ้ย ว่าซั่น พ้อกัน มึนได้กัน บัดนี้ข้อย ลาวก็เลยว่า บัดนี้เป็นหยังว่าติจั่งว่าวาสนาบ่ฮอด ทั้งๆ ที่ฝรั่งนี่เขามีแพลนเลยเด้ว่า เขาจะแต่งงานแต่งนี่ ตอนนี้เขาก็แบบเคลียร์บ้าน เขาซื้อบ้านเฮ็ดบ้านแล้วก็สิเอาอีนางอันนี้จดทะเบียนแต่งงานแล้วไปอยู่พุ้น แต่บัดนี้ตอนมื้อฝรั่งสิมานะ สมมุติว่าฝรั่งสิมาอยู่ อีกอาทิตย์หนึ่งฝรั่งสิมา มันมาบอกข่อยว่าซั่น มันมาบอกข่อยว่ามันมีลูกท้อง บัดนี้ตอนมาบอกเทื่อแรกข่อยก็ตกใจ อันยายว่าซั่นว่าท้องได้จักเดือนแล้วว่าซั่น บอกว่าสิ 3 เดือนแล้ว บัดนี้เอิ้นแม่มาเด้บัดนี้ ข่อยเลยไปเอิ้นแม่ เอิ้น บ่กล้าบอกพ่อมัน บ่กล้าบอกพ่อแล้วบ่กล้าบอกลุง เพราะว่าย้านพ่อกับลุงมันตี ก็มาบอก มึงสิเอาจั่งใดว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็ว่าบักฝรั่งก็สิมา แล้วมึงมามีลูกจั่งซี้ มึงสิเฮ็ดจั่งใด ออกมานี่มึงก็ลูกมึงก็หัวดำ ลูกมึงบ่ได้หัวแดงว่าซั่น ก็ปรึกษากัน เลยว่าสิไปเอาออกบัดนี้ ว่าจั่งใดก็เอาไปไว้บ่ได้ บัดนี้ก็ถามอยู่ว่า มึงสิเอาบักเกๆ นี่ว่าซั่น หรือมึงสิเอาฝรั่ง มึงคิดเบิ่งดีๆ ว่าซั่น มึงยำเบิ่งคักๆ ว่าซั่น คนบ้านเฮาเนาะ มึงยำเบิ่งคักๆ มึงคิดเบิ่งดีๆ บักใดสิมีอนาคต มึงเอาบักนี้ มึงก็สิได้มีแต่กินแต่เล่นอยู่จั่งซี้ล่ะ คันมึง หมายถึงว่าคันมึงเอาลูกไว้นะ มึงก็สิได้บักอันนี้ แต่ว่าคันมึงเอาบักฝรั่งนี่ จั่งใดมึงไปเมืองนอก มึงก็ต้องแบบ อนาคตมึงก็ต้องดีกว่านี้ โอ้ย ตอนนั้นคิด มันคิดอยู่แบบเป็นมื้อพู้นเด้ ซั่น มันก็เลยมาตกลงว่า มันสิเอาฝรั่ง บัดนี้ก็สิเอานี่หนี ให้อันบักนี่บ่มา ห้ามยุ่งเกี่ยว ห้ามให้มาเหยียบเฮือนเลยว่าซั่น เราก็บอกว่ามึงบ่ต้องโทรไปบอกมันว่ามึงมีลูกกับมัน ก็คือบ่เอา ตัดกันแล้วจั่งซี้ว่าซั่น ย้านมันมาห้ามมานี่นะ เพราะว่าก็อยากให้หลานเจ้าของได้กับฝรั่งเนาะ ก็เลยพาหลานไปหาหมอ ไปนัดหมอที่ว่าสิไปเอาออกจั่งซี้ล่ะ บัดนี้หมู่เจ้าฮู้บ่ว่าแม่นหยัง เอา ข้อยคือเว้าบัดนี้ดูแท้ อดเอาเด้อ มันเป็นคำติดปากข้อย ก็เลย พอไปนัดกันนี่ คิวมันบ่ได้ คิวหมอน่ะบ่ได้ สมมุติว่าฝรั่งสิมามื้ออื่น มันได้คิวมื้อนี้แหม มันก็เลยต้องเอาเด้บัดนี้ ก็ฮอดมื้อกับป้ากับแม่ก็พาไป ไปหาหมอ เขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยว่าซั่น พอมามื้ออื่นนี่ฝรั่งมา ต้องไปรับเขาเด้ มันก็ฝืนแบบคนมัน 3 เดือนกว่าเนาะ มันก็ย่างแบบเจ็บๆ เจ็บๆ แล้วไป บัดนี้ก็ใช้แผนกันว่าตั๋วฝรั่งว่าบ่สบาย ตั๋วบ่สบายว่าเจ็บท้อง ตั๋วว่าหยังก็ได้ เอามึงก็ตั๋วไปว่าซั่น พอไปฮอดก็ไปรับฝรั่งอยู่กรุงเทพฯ ตีรถไปเลยกับพ่อมันกับพ่อลุงไป ลุงกับพ่อนี่คือบ่รู้เลยเด้ ก็เอามา มาฮอด ก็มาพัก ตอนนั้นก็คือแบบว่าได้มาพักอยู่บ้านแล้ว เพราะบ้านเขาก็หลังดี บ้านเขาก็หลังใหญ่เด้ เพราะว่าเขาไปนอกเนาะ เขาไปนอกมาแล้วเขาก็มาสร้างเฮือนสร้างบ้าน แล้วเขาก็มีกิจการร้านแบบ หมู่เจ้าเบิ่งเอาซะ แบบขายทุกอย่าง มันคล้ายๆ แบบร้าน 20 ทุกอย่างจั่งซี้นะ มีทุกแนวแหม เติมเงิน เติมโทรศัพท์ ตู้ซักผ้า ตู้กดน้ำ น้ำมันหลอดก็มี แล้วก็ขายแบบของชำซี้ เป็นร้านบักใหญ่เลย เอาฝรั่งก็มานอนเฮือน อ้าว ซุมมันที่ลาวว่าซุมปากหอยปากปูก็คือบ่ให้มา กันหมด เพราะว่า ทุกคนก็รู้ละ หมู่บ้านนั่นก็รู้ว่าอีนางอันนี้มันคัก มันไปยามฝรั่งบ่อยู่ มันไปหั้นไปนี่จั่งซี้นะ ก็เลยเรื่องพอมา โทษแหละ ก็ให้แต่งกันว่าเจ็บท้อง บอกฝรั่งว่าเจ็บท้องว่านี่ ยังนอนนำกันบ่ได้ ลาว โอ้ย ยายเอ้ย ว่าซั่น เทวดาสิขาย ว่าซั่น มันเป็นหยังล่ะยาย อยู่มื้อที่สาม มื้อที่สาม คืนที่สามที่ฝรั่งอยู่ เขาก็ยังบ่ได้นอนนำกันเด้ มันตกเลือด ว่าซั่น ตกเลือด บัดนี้ก็กลางคืนน่ะ ได้พาไปหาหมอ ก็ไปโรงบาล ก็ฝรั่งก็ไปนำ ก็ตกใจ ก็เลือดเต็ม พอไปฮอดโรงบาลน่ะหมู่เจ้า พยาบาลก็ถามเนาะ หมอก็ถาม เพราะว่าเขาเว้าภาษาอังกฤษ เขาก็ถาม โอ้ ใครเป็นญาติ เป็นนี่ เป็นนี่ เขาก็เลยเว้า บัดนี้ หมอนั่นแหละเป็นคนบอกว่าคนไข้น่ะตกเลือดมา นี่ นี่ แบบฝรั่งก็ถาม เขาก็เว้ากันว่า ตกเลือดตกนี่มา ความเลยแตก ป๊าด ว่าซั่น บักฝรั่งอะนั่งไห้เลยว่าซั่น กลับมาบ้านนี่ฝรั่งแบบนั่งไห้ ก็ไปเอาผู้หญิงนี่มาก่อน ตอนมันอยู่หั่นก็มา พออีนี่ออกมาจากโรงบาล 2 มื้อให้น้ำเกลือมา อีนี่ก็ไห้ กอดเขา หมู่ข่อยนี่ก็เว้าบ่รู้เรื่องดอก มันก็มาเว้ากัน ก็เลยแบบว่า ฝรั่งก็ว่า ฝรั่งเสียใจหลายที่ว่าฉันฮักเธอ ฉันทุ่มเทกับเธอ เป็นหยังเธอจั่งเฮ็ดจั่งซี้กับฉัน เธอมีลูกกับไผ มันก็ไห้ได้แต่ขอโทษ เนี่ย ก็เลยตกลงกันว่า พ่อเขาน่ะสิเอาเงินคืนฝรั่งที่ว่าซื้อรถน่ะ เอาเป็นคืน ตอนแรกอะฝรั่งสิบ่เอา แต่ว่าพ่อเขาน่ะว่าลูกเขาบ่ดี ก็เลยเอาคืนฝรั่ง เอา เขาเลี้ยงดูมาหลายปีเด้ ลาวก็ใจป้ำเด้ ลาวให้คืนฝรั่ง ลาวให้คืนเป็น 150,000 พู้นเด้ เอาให้ เขาก็เอา ตอนแรกเขาบ่เอา ยัดใส่มือเขา ลาวไปเบิกเงินมาเลย ลาวว่าลูกลาวผิดกว่าเขาหลายแหม ก็คือลาวมีให้ส่ำนี้ ลาวแสดงแบบน้ำใจว่า ฉันมีเท่านี้ ฉันให้เธอ จั่งซี้นะ ก็เลยได้เอาให้กัน ก็แบบว่า ก็บอกเขาอยู่ว่าบัดนี้ให้มาเป็นลูกฮักลูกนี่เด้อ แม่นบ่ได้เป็นลูกเขยจั่งซี้นะ ก็ให้ขอมาเป็นลูกฮักเนี่ย ยามมาไทยก็ให้มาเยี่ยมมายามได้ว่าซั่น หมู่เจ้า โอ้ย วาสนาเนาะ ว่าคนนี้เขาดีเด้ มา เขาส่งเงินให้มันน่ะ ส่งให้เป็นเดือนละครึ่งแสนเด้ ให้ใช้ บ่ได้เฮ็ดหยัง แล้วเขาก็สิมีว่าสิเอามันไปอยู่พุ้นนำ แต่ว่ามันมีซี้ซั้วบ่ดีว่าซั่น ข่อยเลยถามว่าซุมื้อนี้เห็นเขาบ่ เขาติดต่อกันบ่ บ่ เขาแบบเขาก็ตัดบทได้เลย เพราะว่าเฮ็ดเขาช้ำใจ เขาเสียใจหลายแหม เขาก็บ่เอาแหม เอ้า หมู่เจ้า เรื่องนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเนาะ โอ้ย วาสนาเนาะ จักว่าสิได้ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา มาดงมาดาม แล้วก็คนนี้เขาบ่เคยมีลูกมีเต้าเด้ เขาบ่เคยแต่งงานเด้ โอ้ย วาสนาเนาะ เฮ็ดตัวบ่ดีเนาะ เอาจ้า คอมเมนต์ได้ แล้วว่าคอมเมนต์โลด หามันโลด อันนี้มันผ่านมา 2-3 ปีแล้วล่ะ ซุมื้อนี้ก็คือเก่า บ่มีผัว ไปสล็อตสแลต ระว่าจั่งซั้นล่ะจ้า เอา ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากช่องฉันหามาเล่าบายยายแอร์อีกช่องหนึ่งด้วยจ้า เอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ